สวัสดีค่ะพบกับแก้วอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาเทพารักษ์สำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้นะคะแก้วจะพาพี่ๆไปชมกับรถฟอร์ดแต่งหล่อค่ะ จะหล่อแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้ค่ะเป็นเจ้าตัว Wildtrak นะคะ สีดำราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ค่ะ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับรถคันนี้ค่ะ ได้ทำการยกสูงนะคะ หน้า สาม หลัง สอง นิ้วนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวแก้วจะพามาชม ความหล่อทีละจุดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากกระจังหน้าเลยค่ะตัวนี้นะคะแก้วได้ใส่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ให้กับลูกค้านะคะ เป็นอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำด้านตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟสปอร์ตสามจุดแบบนี้เลย ส่วนถัดมานะคะด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะแก้วก็ได้ใส่เป็นที่ครอบกันชนให้กับลูกค้านะคะ เป็นของ Sport Rider นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะใส่เข้าไปแล้วก็ทำให้ดูหล่อแล้วก็ดูเท่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเส้นแบบนี้เลยค่ะ ขับกลางคืนแล้วดูหล่อมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ต่อไปค่ะเดี๋ยวแก้วพามาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะแก้วก็ได้ใส่เป็นซุ้มล้อสีดำด้านแบบนี้ให้กับลูกค้าค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวมาดูเซ็ตล้อแม็กยางหล่อๆกันเลยนะคะสำหรับแม็กตัวนี้ค่ะเป็นแม็กของ Oasis ขอบ ยี่สิบ นะคะ ซีรีส์ยางค่ะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะอ่าเป็นยาง เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถพร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์เลยนะคะ ถัดมาค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะคิ้วกันศาสตร์เบ้ารองมือจับตัวนี้แก้วก็ได้ใส่ให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนราวหลังคานะคะ ตัวนี้เดิมๆมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ อ่าเป็นสีโครเมียมด้วยนะคะ ตัวนี้ดูสวยมากๆเลยนะคะ ถัดมามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าขอมานะคะว่าให้ติดเป็น roll bar เหล็กนะคะ แก้วก็จัดให้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็น roll bar เหล็กนะคะ พร้อมตะแกรงไว้ใส่สัมภาระนะคะอ่าแข็งแรงนะคะ ตัวนี้แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ถัดมาด้านหลังค่ะสำหรับตัวไฟท้ายตัวนี้นะคะ เดิมๆมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แก้วก็ได้ใส่ที่ครอบไฟท้ายเข้าไปให้กับลูกค้านะคะทำให้มันดูทำให้รถดูหล่อแล้วก็ดูเข้มมากขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆหลังจากที่ได้ชมรถฟอร์ดแต่งหล่อไปแล้วนะคะ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถฟอร์ดแต่งหล่อแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักแชท add ไลน์เข้ามาหาแก้วได้เลยนะคะ หรือว่าโทรสายตรงเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า สอง แปด เก้า เจ็ด หก นั่นเองค่ะ แก้ว standby รอรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ แก้วขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ